สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พามาดูดอกวาสนานะคะ ดูดอกออก สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นต้นไม้ต้นไม้มงคลนะคะ ที่ทางบ้านเรานิยมปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ ดอกก็ บานแล้ว สวยงาม นี่บรรยากาศ มีมีอยู่ หนึ่ง สอง มีอยู่สามต้นนะคะ แต่ต้นนี้ออกดอกแล้ว ออกดอกตรงหน้าปู่พระพิฆเนศพอดีเลย สวยงามมาก พามาพาสายธรรมชาติพามาชื่นชมความไม้ความงามของดอกไม้มงคลนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าต้นไม้มงคลก็จะรู้จักเป็นอย่างดี สวยงามมาก มันเป็นมันเป็นต้นไม้ยืนต้นต้นใหญ่ใช่ไหม
นะต้นขนาดที่เรามันจะขึ้นมาเรื่อยๆของมัน
อ๋อ มันเป็นต้นไม้ยืนต้นประมาณนี้นะคะ แต่มันจะออกดอกมาอย่างนี้ ออกดอกสวยงามขาว
เนี่ยต้นหนึ่ง
สวยงามมากนะคะ
ต้นมาข้างหน้า นี่